ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้
ให้ Home Service บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ กำแพงนี้มีแต่ไคร่น้ำเกาะอยู่เป็นคราบ ดูสกปรกมากเลยนะครับ
สาเหตุหลักน่าจะมาจากความชื้น และอาจเกิดเชื้อราในลำดับถัดไปได้ครับ
เมื่อปีที่แล้วนะคะ ฝนตกหนักมากๆเลยทำให้ผนังบ้านด้านนี้นะคะโดนฝนสาดตลอดก็เลยมีคราบตะไคร่ขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เลยมีรอยแตกร้าวด้วยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับ ให้บริการ Home Service จาก HomePro แก้ไขปัญหาบ้านคุณน้ำฝนจากต้นเหตุ และผนังจะกลับมาสวยเหมือนเดิมครับ
ค่ะดีค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 Installer จะสำรวจปัญหาและวิเคราะห์พื้นที่ก่อนครับ Home Service ใส่ใจในการปกป้องพื้นที่มาก ๆ ครับ Home Service จะเน้นการปกป้องพื้นที่ก่อนการปฏิบัติงาน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย เราใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ขั้นตอนที่ 2 แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ขัดล้างคราบตะไคร่น้ำและขจัดคราบเชื้อรา ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อรา และปั๊มน้ำแรงดันสูงครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการเตรียมพื้นผิวก่อนการทาสี Home Service จะให้ความสำคัญกับขั้นตอนนี้มากๆครับ พื้นผิวจะต้องเรียบเนียน ก่อนการทาสีรองพื้นในลำดับถัดไปครับ และหลังจากการทาสีรองพื้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทาสีทับหน้าครับ
โอ้ได้บ้านสวยใหม่เลยนะคะ แล้วก็ยังหยุดปัญหาเรื่องตะไคร่น้ำเชื้อราต่างๆ แล้วก็รอยแตกร้าวก็หายไปด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
และที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ยังรับประกันคุณภาพบริการต่ออีก 180 วันด้วยนะครับ
ว้าว
แต่ถ้าหากเกิดปัญหาภายในช่วงที่ประกันนะครับผม Home Service ไม่คิดค่าใช้จ่ายใด
ค่ะ
ๆ ทั้งสิ้นครับ
อ๋อ ดีค่ะ ชอบที่สุดก็คือตรงที่งบไม่บานปลายนะคะ แล้วก็จบงานได้ตามที่กำหนด ยิ่งทำให้เรารู้สึกมั่นใจในบริการ มืออาชีพจริง ๆ เลยค่ะ
ผนังบ้านที่มีรอยร้าวหรือแตกลายงา แนะนำให้ใช้สีที่มีความยืดหยุ่นสูง ส่วนผนังบ้านที่มีฝุ่นละอองมาก หรือฝนตกบ่อยเลอะง่าย แนะนำให้ใช้สีที่สามารถชะล้างในตัวครับ ปรึกษา Home Service เรื่องบ้านๆ by HomePro ครับ
ติดต่อ call center 02 831 6000 ครับ